อ้าวเป็นหยังจังมาเต้นเหยียบข้อกันบาดเนี่ย
ข้าจังไหนมันเหยียบตีนกูเนี่ย แตกออกเป็นงานเป็นงานอยู่พุ่น
สมน้ำหนาสมน้ำหนา แล่นมายังแป้นแผ่นนี่พุ่นแผ่นพุ่นของเรียกอีล้านสมน้ำหนา
ยังบังบักแพ้ไว้
อยากเบิ่งหลาย ดีแล้วซ้ำเนี่ย เขาก็
ยังบ่เหมือนเท่านี้ดอกเสียงอีสานเขาน่ะ
ยัง ยังยังแค่นี้ยังไม่พอ ช่วงเวลาต่อไปนี้พี่น้องยังจะได้พบกับพระเอกคู่ใจไหมไทยอุไรพร ไม่เอา
เห็นบ่เนี่ย เขาแม่งข้ามเนี่ยเนี่ยอยากดับแนวบ่
เที่ยวอีสันไหม
หันแม่นกูที่เอามันขาดข้ามือพุ่นละ
เศร้าเดี๋ยวนี้ พี่น้องกำลังหัวกำลังตบมือแตกโคบโคบเป็นอย่างโตจังเหล่นวิธีสกปรกแทไฟ
โซกบกจะไหนบ่ได้เกียร์ขี่ไหมวะ
เฮาบ่ได้หมายความว่าจังสั้น
เนี่ย
อันนี้มันแม่ที่เสียงอีสานนี่ไหมไทยลูกแพ้เขาสิไปแป้นแผ่นใดก็ได้
แผ่นไหนกันไหนนี่นี่แผ่นนี่ของเลี้ยงยีราฟเนี่ยแผ่นเนี่ย
เออ เอา เจ้าอยากกินขี้ติแม่
เนี่ย น่าต้องเป็นน้อง
มีลูกบ่วัน
เป็นหยังละบาดนี่
ขี้เดียดลูกแพ้ไหมไทย
พูด เครื่องหักเครื่องตด
แน่
ขี้เดียจังใดพี่น้องแฟนแพงมักกะเดียกะดอ
โอ้ยตาว่าถึงของตัวน่ะนะ
หยุดเดี๋ยวนี้ตาบ่ถึงของจังใดเห็นบ่น่ะมาดเขาน่ะมาดเขาน่ะเห็นบ่
โอ้ยขันมาดจังสันมิตรบัท่าขี้เฮียนหมาน่ะละ นั่นน่ะปากแปรๆนั่นน่ะข้างแหลมแหลมหัวล้านล้านนั่นน่ะ อันบักแพ้บักแพ้นั่นน่ะออกมาคอยว่ามันหมาถือน้ำห้อน มันดิ้นหาพ่อหาแม่มันติมันหันมาทันจนว่ากูวิ่ง หันว่าฉันเอาว่าฉันเอาว่าฉัน กูว่ามันหมาถือค้อนคักๆเลยเว้ย อันไม้ไทยไม้ขีนกับมา ออกมาปันขีก็เดียนถึงน้ำห้อนมันก็ได้ เต้นเอาว่าสันกูว่ามันต่ำเข่ามาเอาอยู่ว่าสันเอาอยู่ว่าสัน ขี้เดียด
เอา
โอ๊ย
เอื้อ จะหักมาทางนี้ไปอยู่แป้นแผ่นเดียวกัน
แผ่นเดียวแผ่นเดียว
ทั้งหักทั้งโตดกูนะ
เล่าก็ห้ากันแล้วเพีย บ่เป็นตะเบิ้งตะตาพิธีกรมันปล่อยตัวนักร้องไปเด้
เศร้าแน่เศร้าแน่ฟังฉายาเขาแน่
ว่าเป็นว่าไง
ฉายาอย่างก่อนลูกแพร
ลูกแพรเนี่ยไอ้หนุ่มรูปหล่อ
ไอ้หนุ่มรูปหล่อลูกแพร
ลูกแพรอุไรพร
โอ้ยตั้งฉายาจะได้มาบอกคองอุบาทแท้
ที่ตั้งยังไงสัน
เคยได้ยินบ่เฉลิมพลนะ
เฉลิมพลวางไหน
ไอ้หนุ่มอัจฉริยะขวัญใจมหาชนเฉลิมพลมาลาคำ
โอ้
เออ
อันนี้ลูกแพรไอ้หนุ่มรูปหล่อลูกแพรเอือ
เอา
ตั้งบ่เป็นไหมวะ
ว่าจังไหนจังจีคล้องสัน
ตั้งบ่เป็นมันนี่เขาจะตั้งให้
เออ
ท่านจะได้พบกับไอ้หนุ่มต้อแหลลูกแพรอุไรพร แล้วก็อีกคนหนึ่งไอ้หนุ่มจังไรไหมไทยอุไรพร
เจ้าของเนี่ยล่ะ
โอ้ยว่าผู้อื่นอีกคักเนาะปานเจ้าของมีฉายาเป็นตาฟังเนาะนี่เนาะ
มีแล้ว
นี่ยังล่ะ
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนขี้อายปล่อยไฟมันไหลพร
มันเป็นขี้อายป่ะล่ะ
เสียใจเด้อไอ้หนุ่มเดินตายปล่อยฝ้ายมาลัยพร
ไม่ยัง
ต่อไปนี่เสียงอีสานเขาสิแสดงจะมาวิพากษ์วิจารณ์กันหน้าเวที
ไม่ยัง มาทำไมนักร้องขี้งกนกน้อยอุไรพร
เอาสิสิจะมาจะฟัง
ไป
ช่วงบางนึงนี่ลูกแพรไหมไทยออกมาเพียงแต่ sample
เอาจังสิดีกว่านะพ่อใหญ่ซาลี่
ยังบ่บทเพลง เอาไหนแม่
มาแข่งขันกันดีกว่าน่ะระหว่างเลี้ยงอีหลานกับเสียงอีสานพี่น้องสิมากว้างใด
ประประชันกันเลย
มันคือจังโพดแต่เดี๋ยวนี้เหรอ
เศร้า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 สู่เรียกอีลาดมาได้เศร้าเศร้าเออ
เอาแม่ครับพี่น้องให้เลี้ยงอีล่านแข่งกับเสียงอีสานบ่ครับ
เออ
เป็นว่าพี่ตาพี่ตาน้องข่อยเบิดเจ็บเบิดเลย
เอาคนละเพลงเลยคนละเพลงเลย
เอา
เดี๋ยวถ้าเป็นคนละเพลงเลยเจ้าสีหนาว
ไว้มันเอาหลงเห็นว่าเฮียกูใหญ่ป๊อกๆอยู่เนี่ยเออ
เออ เสียงอีสานเขาสิเล่นเชิญเลี้ยงอีลานไปอยู่แป้นแผ่นสุดท้ายพุ่น
อ๋อคือสิไล่หนี
เอาคนมันหลายหังเครื่องออกมาเต็มไปที่
คันเขาออกมาเต็มเวทีนี่บ่มีหมองยืนความหมายหั่นน่ะ
เอาไปไปเปิดโอกาสให้เขาเร็วๆ
ไป
ไป
โอ้ยง่ายมองดูปันนกขุมเฮาก็ได้
เออให้เกียรติ
นะ
พ้นกันไป
ไปอยู่แป้นแผ่นเดียว
โอ้เปียก
มาเอาแม่ตาบอดๆเดี๋ยวผัวไผ่น่ะ
เอา
โอ้ยมันคือสิแผ่นหน่อยแท้เนาะเนาะ
อะไรตับไล่ปอดมึงเอ้ยมึงก็เฮ็ดหิมฮีหิมเหี่ยวเบียง เฮ็ดคืออะไรเป็นอีหลีเนี่ยแม่ หิมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมครับลืมลืม
ไม่ยังหัน
อ่าผู้ใดมาอยู่เลี้ยงอีหล่านนี่ก็แจกเสียผู้ละผืนเห็นบ่เนี่ย
เฮ้ย
โอ้
เอาให้พี่น้องเขานำเอา
เห็นบ่ครับ เสียงอีสานมีแนวแจกบ่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเออโอ้เรียกอีได้
เอา
เอาบ่ทันแจกตอนนี้ดอกเสียงอีสานหั่นน่ะเดี๋ยวเบิ่งผลงานเขาซะก่อน
เออ
แจกตอนไหนตอนตายวุฒิ
เอาไปทอดกันยุหันทอดกันไป
เสียให้หอดมือกล้องจับภาพเลี้ยงอีหล่านหลายๆ
เออ
เด้อพี่สู้
เออ
เนี่ย
ใช่ได้ไปเนี่ย
โอ้ มีการติดสินบนมือกล้อง
พูดแล้วอาสนองเอ้ยจับภาพหลายๆเลยเด้อ
ลองดูสิเดี๋ยวจะรายงานในห่างทวีชัยเดี๋ยวตกงานแน่ๆเลย
เห็นว่าเนี่ยนำทีมอันนั้นนกน้อยอุไรพรเห็นว่าอันนี้นกเข้าลานเลย
เออ
ระวัง
จะว่าเราครับ
โอ้แสดงว่ามือนี่ระวังนกน้อยเจอกับนกเข้าล้าน
อันไหนสิไป
โอ้ยนกน้อยกับนกน้อยเถอะเว้ยพ่อนกเขาล้านกับเปิดอาลานคือกันแล้ววะ
เอาน้องนางหางเครื่อง เชิญหลั่งไหลออกจากสองฝากฝั่งเวทีออกมาสายสะโพกโยกสะดือให้พี่น้องชมกันช่วงนี้
ฮะนี่หมอหางเครื่อง นี่หมอหางเครื่อง
นี่ละ
เออ หางเครื่องมิตาอีขี่โผโผ
อย่าสมาวิพากษ์วิจารณ์
ไปตามครับ
เมืองแหน่เมียโคศกเป็นจังใดนั่นน่ะ
อ๋ออันนั้นมันอ้วน
เฮ้ย เบิ่งในฝ่าย สายมือมันคือปิดไว้ดีแต่มือนี้ บ้านมือวานนี่กูว่ามันควรมักแอปเปิล
เอา
เออ มันนุ่งส่งในบ่ล่ะ ที่นี่คือเปลี่ยนดอก
เศร้าเศร้าเศร้าบ่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์เลี้ยงอีหร่านนั่นน่ะ
ว่า ยัง
ไปยืนอยู่แป้นแผ่นเดียวกันนั่น
แม่กับแม่ตัว
ว่ายก็อยู่นี่ละ
เว้ากับเลี้ยงอีหร่านเสียหาเสียสิบบ่อยากเว้า
ว่าย
รอดเสียงหัวลอยหัวท่านหมดแล้ว
ไป
ขอโทษเรื่องมันนี่ก้นหัวมันจากเอาหลายมุกเนี่ย
เอาบ่ต้องเว้าหลายเสียงอีสานเอาจวด
กล้องเยอะจับบักแพ้เด้อกล้องไอ้กล้อง
เทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวเนาะเทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวขอเทื่อเดียวเท่านั้นแหละเจ้าคันบ่ให้กาสิคุ้มเอาขอกับเจ้าเทื่อเดียวเทื่อเดียว
เทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวเรื่องที่ขอบ่แม่นอีหยังตั้งใจฟังดีๆเด้อลาเพียงแค่พบและได้สบตาปรารถนาเจ้าเพียงเทื่อเดียว
เทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวเนาะเทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวขอเทื่อเดียวแบบบ่เกรงใจอายหอนหนกระวนกระวายคันบ่ให้อายตายแน่นอน ขอเทื่อเดียวบ่ขอเบิ่นสองสามสี่ ขอสักทีไม่ลืมพระคุณแน่นอน ขอยืมเงินกับเจ้าแล้วเอาไปหมุนก่อนคอยเดือดร้อนเต็มที่แล้วเด้อคุณนาย เทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวมาเทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวคอยเซโซโศกมกตกงานในครัวข่อยกับบ่มีข้าวสารข้าวโซบานกับบ่ทันใจ เทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวสิเอาดอกเบี้ยแพงตอนใดสู้ข้าใจขอให้ว่ามาร้อยละสิบหรือร้อยละห้าอายบ่ต่อราคาจักคำ
เทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวมาเทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวขอเทื่อเดียวคำเดียวสั่นๆเอาความหล่อมาคำประกันยืมจักพันเทื่อเดียวเทื่อเดียว
ขอเทื่อเดียวบ่ขอเบิ่นสองสามสี่ ขอสักทีไม่ลืมพระคุณแน่นอน ขอยืมเงินกับเจ้าแล้วเอาไปหมุนก่อนคอยเดือดร้อนเต็มที่แล้วเด้อคุณนาย เทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวเนาะเทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวคอยเซโซโศกมกตกงานในครัวข่อยกับบ่มีข้าวสารข้าวโซบานกับบ่ทันใจ เทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวสิเอาดอกเบี้ยแพงปานใดสู้ขาใจขอให้ว่ามาร้อยละสิบหรือร้อยละห้าอายบ่ต่อราคาจักคำ
เทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวมาเทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียวขอเทื่อเดียวคำเดียวสั่นๆเอาความหล่อมาคำประกันยืมจากพันเทื่อเดียวเทื่อเดียว
สวดสวด
ว้ายร้องเพลงจบจานบ่มีผู้ตบมือให้จนได้สวดสวด <laughs>
ก็สวดสวดจังไดอยู่หน้าเวทีนี่มีตัวมูผมได้ครับนี่หัวหล่นๆนี่แม่นเมื่อเนี่ย พวนน่ะกลุ่มของผมอ่ะ
เอาบ่ขอเสียงจังใดบ่ขอเสียงจังใดพี่น้องเพิ่นซ้ำถือม่นต์สะกดได้ยินม่วนเสียงอีสานเล่นหลายหันน่ะ
เฮ้ย
โอ้ยมันสิ่งแล้วเพิ่นอยากนอนมันสะกด <laughs>
มันสะกดยังเนาะเสียงร้องเพลงประสันเสียงตดกูก็ยังมวนกว่า มีทุ่มมีมองกว่าจ้าว่าดีมองไหนหางเชียงมันก็ได้
โอ้ยมีแต่อีงามๆออกมาแถวหน้าครับนี่
เศร้าลัดเอาแต่อีได้ผัวมาเต้น
ใช่ล่ะ เอาจะได้จังหู
เฮ้ยเบียงสิบ่หูบังตาเดียวก็หูตัว
เอาอีไหนมันมีผัวอยู่นี่
นั่นอีอยู่หันได้สามผัวแล้วมันเต้นมันเฮ็ดจังสินี่ อีอยู่นี่ได้สองผัวนี่ เบิ้งคักปานนั้น
มันเต้นมันเต้นยังไงอีสองผัวมันเต้นยังไง
อีสองผัวมันก็เต้นจังซี่แล้วนี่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 อีนั่นมันเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่
แล้วอีมันมีผัวเต้นยังไงบัด
อีมันมีผัวมันเต้นจังซี่นี่นี่นี่ หมาบ่แดกแดกแตะหมา
แตกฉานไปเรื่อยเนาะ
เนี่ย
เก่งเนาะ
เก่งนะครับ
เก่งแล้วล่ะ
หลายเนาะแนวใดเนาะ